สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บวันนี้เราจะมากินนี่นะจ๊ะทุกคนยำวุ้นเส้น หมูสับหมูยอ เครื่องล้นๆพริกยั่วๆนะทุกคน วุ้นเส้นตัวโปรดจ้า นี่ดูดิ เล็กใส่ตีนไก่ด้วยนะวันเนี้ย ค่ะ เป็นเส้นคดีอ่ะ แบบเหนียวหนึบอ่ะ เล็บมือนางก็อร่อย เส้นแบบ สับซีดมากทุกคน ความผักเนาะ เล็บมือนางเยอะๆอวบๆ อร่อยนะคะ นี่ยำแบบซีดมาก มะเขือเทศ หมูยอของโปรดของเรา อ่ะ เด็ดมาก คนนี้มีขนม มาม่ามาเสนอ ตอนนี้จะเป็นบะหมี่กรอบปรุงรสนะทุกคน น่ะนึกได้มา ทุกคนรู้ไหม20กระปุกแบบเนี้ยเนี่ยข้างหลังเต็มเลย20กระปุกนะทุกคน แค่100 กว่าบาท160แต่ส่งฟรีด้วยนะทุกคน และเนี่ยเลยสามารถเลือกรสได้ อันนี้วิงแซบมีหม่าล่า มีบาร์บีคิว มีต้มยำ มีรสชีส หลายรสมากของเขา เนี่ยคน กินกับยำน่าจะอร่อย ได้เลยอ่ะ ใครที่มีลูกเล็กนะคะ ชอบทานเด็กๆอ่ะ เอาว่าอันนี้รสชีส ไปบิ๊กก็ว่าไปซื้อต้มยำถึงกับ หม่าล่า ชีสหลายรสมาก เล็กได้มา20กล่องอะค่ะแบบเนี้ย เต็มเลย160 บาทจะส่งฟรีด้วยทุกคน ใครอยากได้แบบเล็กนะคะ เล็กติดตะกร้าไว้ให้จิ้มลิงก์ในตะกร้าเลยนะ รับรองของเขาอร่อยจริง อร่อยมาก ของร้านเรื่องของนมนะทุกคน แต่เขาจะซีลมาเป็นอย่างดีเลย เขามีหลายรส เลือกเป็นขาดรสมา ไปส่งไปเลยเนาะ ส่งมา1 วันถึงเลยค่ะ จะส่งไป ใครอยากได้จะติดตะกร้าไม่ให้นะ เมนูทานเล่นขนมเด็กยุค90ของเรา อร่อย เมนูทานแบบว่ากินเล่นแก้เผ็ด เล็กจะเป็นคนกินเผ็ดรสจัดอ่ะ อีกค่ะ เผ็ดแล้วไม่พอยังต้องใส่พริกไปอีก เลิศอ่ะ มาม่าเขาอร่อยดี เล็บมันหนักอวบๆทุกคน ค่ะ เส้นเขาก็หนึบมาก อร่อย